เรามาดู ท่อนแรกก่อนเลยนะครับ ท่อน intro นะครับผม one two three four ท่อน intro นะครับ เล่นสองรอบคล้ายๆกันนะฮะ เรามาดูรอบแรกก่อนนะฮะ เล่น D สไลด์ไป E นะฮะ ทีนี้ ดีดสามสายนะครับ สายห้า สายสี่ สายสาม ใช้นิ้วนางทาบก็ได้ หรือจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ใช้อ่า นิ้วนางกับนิ้วก้อยอย่างนี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมจะใช้นิ้วนางทาบนะฮะ ถนัดแล้วแต่ความถนัดนะครับผม อ่า ส่วนเครื่องหมาย เครื่องหมายขีดนั่นคือเครื่องหมายสไลด์นะฮะ ส่วนเครื่องหมายกากบาทนั้นหมายถึงเราคลายมือออก อันนี้กดนะฮะ อันนี้คลาย นะฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะ ลองดูช้าๆพร้อมกันนะครับ one two three four ต่อไปรอบที่สองนะครับ โอเค รอบที่สองนี่ต่างกันแค่ห้องสุดท้ายนะครับ เป็น แค่นี้นะฮะ จะไม่มี อ่า ถ้าเป็นรอบแรกมันจะเป็นคอร์ดไปคอร์ด G ใช่ไหม แต่รอบที่สองอยู่ที่คอร์ด E ที่เดิมครับผม ต่อไปท่อนโซโล่นะครับ มาดูท่อนโซโล่นะฮะ pattern แรกนะครับ pattern แรกนะครับ ดันสายสอง fret ที่สิบห้านะครับ ต่อไปสายสาม fret ที่สิบสี่ ดันขึ้นไปก่อนนะครับ ดีดแล้วค่อยผ่อนลงมา แล้วเกี่ยวออกมา fret ที่สิบสอง ทำอย่างนี้นะสามรอบนะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สอง ดันแค่ครึ่งเสียง ครึ่ง ครึ่งเสียงพอนะ แค่ครึ่งเสียงพอ รอบที่สาม ต่อไปครับ พอครบสามรอบ รอบที่สี่ ดันปกติครับ จบด้วยนิ้วชี้สายสามเฟสที่สิบสอง ดันลงครับ ดันลงแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ ทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รอบที่หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สี่ดันปกติ pattern ที่หนึ่งทั้งหมดนะครับ ช้าๆนะครับ one two three four ท่อนต่อไปนะครับ one two three four เป็นการเล่นซ้ำเหมือนเดิมนะครับ แปดรอบ ดันสายสามเฟสที่สิบสี่ สายสองเฟสที่สิบสองนะฮะ สายสองเฟสที่สิบห้า ดีดและเกี่ยวออก อันนี้คือหนึ่งกรุ๊ปนะฮะ เล่นซ้ำอย่างนี้ทั้งหมดแปดรอบนะครับ สองห้อง ลองช้าๆพร้อมกันนะครับ ลองดูนะฮะช้าๆนะฮะ one two three four หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้านับหนึ่งถึงแปดมันยากก็นับหนึ่งถึงสี่ สองรอบก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองนับหนึ่งถึงสี่ดูนะครับ one two three four หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะฮะ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นยังอยู่ช่องเดิมอยู่นะฮะ เป็นการเกี่ยวสายอย่างเดียว สายสองเฟสที่สิบห้าเกี่ยวมาเฟสที่สิบสอง สองรอบ สายสามครับเล่นเหมือนเดิมจะเปลี่ยนสายเป็นแต่เป็นเฟสที่สิบสี่กับสิบสอง สายสี่เหมือนกัน ต่อด้วย อ่า ทั้งหมดนะครับ สามลองช้าๆนะครับประเทศนี้สามสี่ ตรงสายสามเฟสที่สิบสองที่ย้ำเมื่อกี้นะครับ ใน original จะมีการใช้ คันโยกกดลง ดีดแล้วกดคันโยกแล้วปล่อยลงนี้นะป้าวแต่กีตาร์ผมไม่มีนะครับไม่เป็นไร ถ้าใครมีก็ลองใช้ดูนะฮะ สรุป pattern นี้ทั้งหมด ก็จะเป็นงี้นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ ช้าๆนะครับ one two three four นับหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปครับ โอเคนะฮะ ต่อไป pattern สุดท้ายครับ ดันสายหนึ่งเฟสที่สิบเจ็ดนะครับ ช้าๆนะครับ ดันสายหนึ่งเฟสที่เจ็ดตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ ดันแล้วผ่อนปกตินะครับ ผ่อน ต่อไปดีดสิบห้า สิบเจ็ด กลับมาสิบห้าครับ แต่ว่าสิบห้าที่กลับมาตรงนี้ดันเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ต่อด้วยสุดท้ายครับ เป็นนะฮะคลายมือออกปิดไว้เฉยๆนะฮะลองฝึกดูนะครับผม ขอบคุณครับ